อันนี้เป็นกุดน้ำกินครับนี่ครับเพื่อนๆนี่ครับจะประมาณนี้นะครับ กุดน้ำกินจะประมาณนี้ครับเขาเรียกว่ากุดน้ำกินครับ นี่ครับสวนสาธารณะแบบว่าก็จะมีคนมา มาเดินเนาะมาเดินแล้วก็ จะมากินส้มตำกัน เนาะมากินส้มตำมากินน้ำ หวานกันมากินลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมีมีมีขายนะ แล้วก็มาวิ่งเนาะ แต่ว่าในช่วงลอยกระทงเขาก็จะมาลอยที่นี่กันนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้กุดน้ำกินครับ โอ้ไม่ได้ขับหลายวันเลย ตั้งแต่ทริป มุกดาหารครับ สองวันหนึ่งคืนมุกดาหารนะครับ อากาศเย็นสบายดีชอบชอบ วันนี้อากาศไม่ร้อนเลยอันนี้เพิ่งห้าโมงนิดๆนะครับ ห้าโมงนิดๆครับ อากาศเย็นสบายเลยคนก็จะมา เดินเล่นกัน มาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ อากาศดีนะน้ำน้ำน้ำก็ไม่สกปรกครับน้ำน้ำก็ใสดี ขี่มาประมาณนี้ครับ ฝนเหมือนจะตกอะครับ อากาศก็ดีนะแต่ว่าเหมือนครึ้มๆหน่อยนะครับ ข้างๆก็จะมีร้านอาหารนั่งชิวๆได้อันนี้กุดน้ำกินครับผม ประมาณนี้ทางออกเนี่ยมันจะออกตรง ด้านหลังมันจะมีโรงแรมเขาเรียกว่าโรงแรมริมปาวนะครับโรงแรมเก่าแก่ที่นี่น่าจะใหญ่สุดในกาฬสินธุ์แล้วแหละเนี่ยทางออกทางนี้นะครับมากาฬสินธุ์เนี่ย search ใน Google ขึ้นแน่นอนโรงแรมริมปาวกาฬสินธุ์นะครับที่พักดีครับราคาไม่แพงวันนี้ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาครับ เดี๋ยวดูอาทิตย์หน้ามันจะใกล้ปีใหม่เดี๋ยวผมจะ ขับรถไปกินนมที่สารคามนะครับไม่ไกลมากไม่เกินห้าสิบกิโล กาฬสินธุ์สารคามไม่เกินห้าสิบกิโลเดี๋ยวได้จะเป็นอาทิตย์หน้าผมจะขับรถไป ไปกินนมไปนั่งเล่นที่สารคามมีรุ่นพี่อยู่นั่นคนหนึ่งครับผม อยู่ที่สารคามครับ คือเนี่ยอันนี้ก็ test ด้วยแหละ test ตอนที่กลับมาจาก จาก จากมุกดาหารน่ะ ไฟไฟของผมมันโชว์ไงเพราะว่าเราเราเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนไมค์ใหม่เนาะ เป็นไมค์ Auto Gadget นะครับเปลี่ยนไมค์มาใหม่นะครับไมค์แต่งว่าเถอะพวกระบบอะไรมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนาะพูดตรงๆไม่เหมือนไมค์เดิมนะครับ วันนั้นที่ขี่ไปมันก็ไฟมันโชว์ ไปลบโค้ดมาก็เลยลองขี่ดูว่าวันนี้มันจะ มันจะมันจะขึ้นไหมเนาะแต่ยังไม่ได้ขับเร็วนะ ขับนิดเดียวเลยขับเล่นๆดูมันก็ไม่ขึ้นแหละครับ เนาะอยากมีทริปอากาศแบบนี้จังเลย ขี่ยาวๆ อ่าฝากด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดแบบติดตามผมนะ โน้ตทูเดย์ นะเดี๋ยวกลับมาทำช่องดีๆเลยทีเนี้ย มาเป็น TikTok นะในในใน TikTok นะ โน้ตทูเดย์ นะครับประมาณนี้ถึงร้านผมแล้ว นะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเอารถจอดก่อน ถึงร้านแล้วครับเป็นที่เรียบร้อย